สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงประจำเดือนเมษายนปี 2568 นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ทราบว่าตนเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่นะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด แล้วก็สถานที่เกิด ไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับ ที่ผมแนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทาย เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับ
เราก็มาดูกันนะครับว่าในเดือนเมษายนปี 2568 นี้ดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆของคนลัคนาราศีเมษจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดือนนี้โดยภาพรวมแล้วช่วงของวันที่ 1 ยังไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นมากนักกับคนลัคนาราศีเมษ คนลัคนาราศีเมษอาจจะมีการเดินทาง หรือว่ามีการไปเข้างานสังคมต่างๆ แต่พอเข้าสู่ช่วงของวันที่ 2 ถึงวันที่ 30 เมษายน จะเป็นช่วงที่คนลัคนาราศีเมษจะค่อนข้างอยากจะอยู่นิ่งๆนะครับ ไม่ค่อยอยากที่จะไปไหน และไม่ค่อยอยากที่จะทำอะไรมากนัก จะดูเฉยๆและมักจะใช้เวลาไปกับการเคลียร์เรื่องธุระส่วนตัว และในเดือนนี้ท่านจะต้องระวังหูเบา เชื่อคนง่ายไม่ทันคนนะครับ เพราะท่านเนี่ยอาจจะถูกหลอกหรือว่าถูกเอาเปรียบได้โดยง่าย เดือนนี้คนลัคนาราศีเมษอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆได้อยู่ แต่ก็จะต้องใช้ความอดทน และระยะเวลาที่มากกว่าปกตินะครับสำหรับเรื่องของการงานนั้นถือว่ามีแนวโน้มที่ดี จะประสบความสำเร็จดีในระดับหนึ่ง แต่ก็จะต้องใช้ความอดทนและระยะเวลาที่มากกว่าปกติงานถึงจะออกมาดีนะครับ จะต้องมีการลงมือทำแบบค่อยเป็นค่อยไป เป็นขั้นเป็นตอนถึงจะดี ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ อาจจะมีแนวโน้มทางด้านการงานดีมากเป็นพิเศษ ขอเพียงแต่อย่าประมาทในเรื่องของการงานก็พอนะครับสำหรับเรื่องของการเงินนั้นถือว่าเป็นไปได้ด้วยดี แต่ก็จะมีความวุ่นวายเจือปน อาจจะต้องมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามาให้แก้ไขก่อน แล้วเรื่องโชคทางการเงินจะมีติดตามมาภายหลังนะครับและหากคนลัคนาราศีเมษท่านใดทำงานหารายได้ที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา ก็จะมีโอกาสทางการเงินเข้ามามากเป็นพิเศษอีกด้วยนะครับสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนั้น เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คนลัคนาราศีเมษใช้เวลาไปกับที่บ้าน หรือทำธุระที่เกี่ยวข้องกับทางบ้านทางครอบครัวมากกว่าปกติ ซึ่งช่วงที่เรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวจะเป็นไปได้ค่อนข้างดี จะเป็นช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 วันที่ 6 ถึงวันที่ 7 และวันที่ 27 ถึงวันที่ 30 เมษายน ส่วนช่วงที่จะต้องระมัดระวังเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวมีปัญหากดดันเข้ามาได้ง่าย จะเป็นช่วงของวันที่ 8 ถึงวันที่ 11 และวันที่ 20 ถึงวันที่ 24 เมษายนนะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างดีมีความมั่นคง แต่ก็จะมีเรื่องปั่นป่วนวุ่นวายเข้ามาแทรกทำให้จะต้องทำการแก้ไขปัญหาต่างๆเสียก่อน ความรักถึงจะมีความลงตัวนะครับ คนลัคนาราศีเมษบางท่านอาจจะพบว่าคนรักจะต้องมีการเดินทางไกล หรือคนรักอาจจะให้โชคลาภบางอย่างแก่คนลัคนาราศีเมษได้สำหรับคนโสดเดือนนี้มีโอกาสพบรักแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามาและคนที่เข้ามานั้นอาจจะเป็นคนต่างถิ่นคนต่างแดนได้และอาจจะเป็นคนที่สนับสนุนเรื่องทางการเงินแก่คนลัคนาราศีเมษได้ดีอย่างไรก็ตามถ้าจะเริ่มคบหากันอาจจะมีปัญหาและอุปสรรคบางอย่างขวางกั้นก่อนต้องใช้สติปัญญาเข้าแก้จึงจะผ่านกันไปได้ด้วยดีนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำเดือนเมษายนปี 2568 นะครับที่ทายไปก็จะเป็นการทายดวงแบบภาพรวมกว้างๆเท่านั้นนะครับถ้าท่านใดต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่สูงมากขึ้นท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับถึงจะได้คำทำนายที่มีความแม่นยำมากที่สุดและถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube Channel ได้นะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ